จ๊ะเอ๋ทุกคนและนี่คือสติกเกอร์ Patiiz วี สอง ลายใหม่แสนซนมากกว่าเดิม มีหลายท่ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้กำมันแล้วนะ ราคามันมี สามสิบห้า บาทได้ไปกดเล่นตั้งสี่สิบ ตัว รอช้าอยู่ใยซื้อเลย
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำมันเป็นของเล่นจาก Riot แพทคิดว่าถ้าเกิดคนดูดูช่องอื่นอะน่าจะเคยเห็นไปแล้วว่าเจ้าของนี้มันทำอะไรได้แต่ว่าตอนนั้นนะเหมือนแบบมันเป็น misunderstand จากแบบ Riot เองอะไรเงี้ยคือ Riot บอกว่ายังไม่ให้ลงแต่ว่ามีคนลงไปก่อนแล้วแล้วแพทก็แบบเหมือนเลื่อน feed เห็นแพทก็เลยรู้สึกว่าแพทไม่เซอร์ไพรส์แพทก็เลยไม่ทำแต่ทีเนี้ยมันผ่านไปนานมากแล้วจนแพทรู้สึกว่าอาจจะทำคอนเทนต์อีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วมันเป็นชุดแบบ art kit อย่างที่บอกมันคือแบบชุดศิลปะก็คงจะส่งมาจากไม่จินก็เหวยนะคะสักตัวหนึ่งที่ออกแบบกล่องนี้ออกมาซึ่งมันก็จะมี quest ข้างในด้วยคือเขาทำมาดีมากนะทุกคนไว้สักวันหนึ่งแพทจะทำให้ดูแพทจะมาให้ดูว่าแบบเออมันทำอะไรได้บ้างทุกคนดูจำเป็นต้องดีขนาดนี้ไหมอะจำเป็นต้องแบบทำดีขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ยให้มาขนาดเนี้ยแล้วก็แบบเขามีแบบเหน็บมาให้เหน็บบอกด้วยนะว่าแบบเขามีชื่อแพทด้วยนะทุกคนเขาบอกว่าเนี่ยดูดิยินดีต้อนรับเข้าสู่ A R R P Art Kit ของคุณนะแล้วก็ข้างล่างก็คือแพตตี้อ่ะคือน่าจะสักคนไม่รู้ใครไม่รู้ใครเป็นคนส่งมาแต่ที่แน่ๆ Riot ส่งแล้วก็แบบมันมี quest อยู่ข้างในค่ะ quest ที่ว่ามันคือเนี่ยมันคือนี้เลยเดี๋ยวแพทอ่านให้ฟังเขาบอกว่าจะมีอุปกรณ์ศิลป์ต่างๆในนี้ให้คุณใช้ในการผ่านบทเรียน อาร์ พี Art ทั้งสามอย่างเริ่มจากซองจดหมายบทเรียนแรกก่อนจากนั้นไปบทเรียนสองแล้วก็สามตามลำดับตามลำดับขอให้สนุกนะเนี่ยแล้วก็มีเนี่ยบทเรียนหนึ่งซึ่งเขาทำมาดีมากทุกคนดูแพทยังไม่เคยเปิดเลยนะมีบทเรียนหนึ่งบทเรียนสองแล้วก็บทเรียนสามพอเรียนเรียนรู้บทเรียนสามเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีแบบมันก็มีอันเนี้ยอีกอันนึงซึ่งมันหนักมากซึ่งแพทก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันว่ามันคืออะไรเว้ยแต่คือเขาทำมาดีมากจนแพทรู้สึกว่าแพทไม่อยากทำอะไรกับมันเลยเว้ยแต่มันก็ต้องเล่นปะเขาทำมาให้เล่นแล้วปะหรือว่าเราจะเก็บไว้ดีวะเราไม่เล่นแม่งเลยแล้วกันคือมันดีมากคือทุกคนเขาทำเป็นกล่องไม้นะเว้ยกล่องไม้อ่ะคือดีมากอ่ะดีจนไม่อยากทำอะไรแม้กระทั่งยางลบทุกคนอันนี้คือยางลบจนคือแพทไม่อยากลบยางลบทุกคนไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่แพทเวลาได้ยางลบใหม่มาแพทจะไม่กล้าลบแพทจะชอบให้มันอยู่สวยๆแบบนั้นแพทไม่อยากใช้ยางลบเพราะมันสวยอยู่แล้วลองเปิดเฉยๆแล้วเก็บไหมคะเออแบบไม่เล่นใช่ไหมอ่ะซองแรกก็ได้ซองแรกแกล้งๆเพราะว่าอยากรู้หมุนแบบนี้รอบนึงทำเป็นกากบาทโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บให้มันเหมือนเดิมนะคะอยากรู้ว่าอันแรกเป็นอะไรนะ อ๋อน่ารักเขาบอกว่าให้เริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนเริ่มจากอะไรง่ายๆกันดีกว่าเชื่อมจุดต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อเผยให้เห็น อาร์ พี Art ของคุณกันเลยซึ่งเขาแนบรูปรีซินมาให้ ก็คือตามจุด แต่ไม่รู้ว่าออกมาเป็น resin หรือเปล่าไงอันนี้คือบทเรียนแรกสำหรับ art เราก็ต้องลากเส้นตามจุด มันคือ resin ป่ะทุกคน ทุกคนว่าแม่งมีตั้งเจ็ดสิบแปดสิบจุด น่าจะ resin นะคะ เพราะว่ามีขาแบบยาวไปถึงนู่นเลย คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าแบบอันนี้ก็มาเป็น resin อันนี้คือบทเรียนแรก เก็บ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 ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว อยากเห็นพี่แพทวาด จริงเหรอ พี่อ่ะ พี่มีสองความคิดคือทางแรกคือพี่อยากทำทางที่สองพี่ไม่อยากทำพี่อยากให้มันเก็บไว้อย่างเงี้ย พี่อยากให้มันดูใหม่อย่างเงี้ย อยู่ตลอดเวลา เฮ้ยแพททำเหมือนเดิมด้วย พี่มีสอง condition ซึ่งพี่ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าพี่จะทำอะไรกับมันดี แล้วก็หรือว่าพี่จะไม่ทำแล้วพี่ก็จะเก็บ เพราะว่าทุกคนอะไรที่Riot ให้มาค่ะ มันไม่มี spare มันไม่มีชิ้น spare แล้วทุกคน มันคือของมีค่าที่มันจะเป็น rare ในอนาคตเว้ย เพราะว่ามันทำมาเพื่อให้แบบสตรีมเมอร์ เพื่อให้อินฟลูเอนเซอร์ดีกว่า เพื่อให้อินฟลูเอนเซอร์ได้แบบเก็บมันไว้ ซึ่งเขาจะบอกว่าของพวกเนี้ยเอาไปขายตลาดนัดที่แบบคนแบบคลั่ง แอล มากอะไอ้เชี่ยเนี่ยขายได้หลายบาทเลยบอกให้ เพราะมันมีคุณค่ามากๆ มันมันไม่ มันไม่สามารถหาได้เหมือนแบบ เหมือนแบบเออพวกการ์ดเชกิอะไรเงี้ยเข้าใจปะมันมันได้แค่แบบ just influencer อะมันเลยแบบค่อนข้าง rare มาก แล้วมันทำวัสดุมาดีมากอันเนี้ย อันนี้คือไม้ทุกคน แล้วก็สายอ่ะ เป็นหนังแบบหนังจริง ๆ นะทุกคน หนังแบบ real หนังอ่ะ มึงมันไม่กากอ่ะ มันค่อนข้างมีคุณค่ามากทุกคน มากๆจริง ๆ ไม่มีขายให้คนทั่วไปไม่มีค่ะ ไม่มีเลย คนทั่วไปคือไม่มีโอกาสที่จะได้อะไรแบบนี้เลยเว้ย เพราะว่ามันไม่ได้มีทุกประเทศด้วยอะแม่งแบบมีคุณค่า ใช่ มีคุณค่าสำหรับแพทนะ มันสำหรับคนที่แบบชอบอะไรมากๆอะไรเงี้ย ถ้าอะไรที่เราชอบมากๆแล้วมันหายากอะมันโคตรมีคุณค่าเลยคน ถามว่าอยากเล่นไหมอยากเล่น ถามว่าอยากเก็บให้มันสะอาดเหมือนเดิมไหม ก็อยากทำเหมือนกัน คอนเซ็ปต์มันก็คือวาดรูปแลก อาร์ พี อ้ออ๋อ ถ้าอย่างนั้นเล่าให้ฟังได้ คอนเซปต์วาดรูปแลก อาร์ พี ของ Riot มันคือมันคือสมัย LOL บุกเบิกเลยค่ะ ที่มีแค่ในเซิร์ฟ เอ็น เอ ซึ่งตอนนั้นมีแต่เด็กๆเล่น LOL เยอะมาก แล้วทีเนี้ยมันก็มีเด็กคนหนึ่งวาดรูปขอ อาร์ พี Riot เพราะว่าเด็กมันไม่มีเงินเติมเติมเกมอะเออ อาร์ พี คือเงินที่เติมซื้อ skin ตอนนั้นน่ะเด็กๆอะเขาก็ไม่มีตังกัน เขาก็เลยวาดรูปตัวละครใน LOL เพื่อที่จะส่งให้ Riot เพื่อแลกกับ อาร์ พี เพื่อที่เอาไปซื้อ skin ในเกมอีกทีหนึ่ง ซึ่งทุกคนสามารถที่จะ search Google ได้แล้วก็เขียนว่า อาร์ พี Art Skin ได้ มันก็จะมีรูปแบบเยอะ อันนี้คือผลงานของเด็กๆที่วาดรูปเพื่อที่จะแลก อาร์ พี ใช่ นี่ มันก็จะเป็นรูปแบบเนี้ย มันคือมันไม่ได้สวยเหมือนสมัยนี้ที่แบบทุกคนนักวาดหลาย ๆ คนคือวาดรูปสวยอะเข้าใจปะแต่มันคือลายเส้นของแบบเด็กน้อยอะที่วาดแบบเนี้ย แล้วก็แบบ Riot เห็นแล้วก็แบบน่ารักดี เขาก็พยายามในส่วนของเขาแบบเด็กน้อยอะเราก็ชอบวาดชอบรูปเด็ก ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบมาก ซึ่งอันเนี้ยพัดอยากไปพัดอยากไปที่ headquarter ของแบบของ Riot มาก ขอบคุณค่ะหนึ่งร้อย bit ขอบคุณค่ะ คือพัดอยากไป headquarter ของ Riot มันอยู่ที่มันอยู่ที่ แอล เอ นะคะ คือมันจะมีแกลเลอรี่ใหญ่ ๆ เลย ที่มีรูปวาดพวกเนี้ยอยู่ในบริษัทอะโคตรอยากไปมาก อันนี้คือผลงานที่ Rioter ภูมิใจมาก เขาชอบมากกับการที่มีวราดรูปนี้ เออเขาเขาชอบมากทุกคน มึงดูวราดดิ กลายเป็นแบบกองเลือด แล้วก็แบบฉีแบบวราด คือแบบว่า อันนี้คือ Rioter ทุกคนชอบมากรูปนี้ ใช่มุดเลือดอยู่นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็น อาร์ พี อาร์ พี Art ของ Riot ซึ่งเอาจริงๆ ก็ยังรู้สึกว่า Riot น่ารักอยู่ดี Riot ก็ยังเป็นอะไรที่แบบยังอยู่ในสายเลือดแพทอยู่ดีทุกคน เคยวาดไปสองรอบเพราะขาดหนึ่งหนึ่งขาดสอง อาร์ พี ใช่ไหมเห็นไหมนั่นแหละมันคือเป็นกิจกรรมที่แบบตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ วาโลยังมีจริงเหรอ ของวาโลอ่ะแพทก็ที่แพทเคยไปเยี่ยมที่สิงคโปร์อ่ะเขาก็เอาพวก fan art ทั้งหมดอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ มาแปะไว้ที่ hallway ตรงที่เดินเข้าเดินเข้าบริษัทอะไรเงี้ยก็มีรูปให้เห็นมีของคนไทยด้วยนะอืมเขาก็แบบว่าก็ขออนุญาตเอามาแบบให้แบบพนักงาน Riot ดูแบบมีกำลังใจในการแบบทำงาน แบบเขาทำงานเพื่อใครอะไรเงี้ยใช่ ดีค่ะดีทำไมพี่พันน่ารักจัง ปกตินะคะ ปกติก็เป็นคนน่ารักอย่างนี้อยู่แล้ว นั่นแหละ เต็มอิ่มกันไหมคะ <sighs> หนูแบกของเป็นกรรมกรเลยวันนี้ ปวดหลังมาก ก้มๆเงยๆ อันนี้คือกล่องแพทหมดแล้วนะคะ มันกลายเป็นมันกลายเป็นกล่องที่แกะออกมาจากกล่องน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ มันสวยงามมากตอนนี้ ขอบคุณมากที่มันมาตรงนี้ได้ยังไงวะ <laughs> มันมา มันมาตรงนี้ได้ยังไงวะทุกคน <laughs> เออ งง มันมาตรงนี้ได้ไง แต่แบบเห็นไหมเสื้อที่ใส่อ่ะ มันน่ารัก <laughs> มัน มันผิดกับเสื้อทวิชเมื่อกี้ไหมคะ มันดูแบบมีดีไซน์ มันดูแบบใช่ไหม <laughs> ได้เช็คของ เออ เออแพทก็ไม่รู้นะเนี่ยว่ามันได้ซ้ำมาสองอัน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาไป ใครอยากได้ก็เดี๋ยวไปขายต่อให้นะคะ
เลื่อนแล้วนะ
อ่ะ มา อันนี้คือคอนเทนต์สุดท้ายของวันนี้นะคะ คือกล่อง แอล โอ แอล จะเป็นกล่องที่เราจะ unbox มานะคะ แพทก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวยังไงนะ อืม น่าจะ figure นะคะ เป็น figure ของ Edward Gaming หรือ อี ดี จี เป็นทีมแข่งนะคะ เป็น skin EDG ซึ่งแพทซื้อมาเนี่ย ก็เฉยๆกับ EDG แต่ว่า skin มันสวย ก็เลยซื้อมานะคะ นี่ อันนี้คือเซต skin EDG จะมี เอ่อ มี มีเกม มีเวอร์โก้นะคะ มีโซอี้ มีอเฟเลออสค่ะ แล้วก็ยูมิ จะมาเปิดดูกันแพทคิดว่าน่าจะเป็นตัวเล็กๆนะ เพราะว่ากล่องมันดูเล็กมาก แต่เรามาดูกัน skin เกฟหล่อมาก ให้ดู ให้ดู อันนี้คือข้างหน้ากล่องใช่ปะอันนี้คือหลังกล่อง ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าเกิดแบบใครอยากจะเก็บกล่องด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ามันมีลายเซ็นนักแข่งอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครถามว่า EDG EDG เนี่ยอยู่ในช่วงปีไหน อันนี้คือช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นทีมที่ชนะนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ทีมที่ทีมที่ชนะในปีนั้นๆ เนี่ยเขาจะมี skin เป็นเป็น skin ทีมนะคะ ถ้าเกิดใครเออตาม แอล แอล มาก็น่าจะรับทราบกันอยู่แล้ว อย่างเช่นเออปีนี้ ปีนี้ เอส เค ที เอส เค ที ว่ะ ปีนี้ ที วัน ชนะนะคะ ปีปีที่แล้วปีวันเอ่อ ที วัน ชนะ เราก็รอซื้อ skin ที วัน นี้ก็มีของมาด้วย ไม่รู้ว่ามันอ่ะมันจะแบบใหญ่ขนาดไหน ไม่น่าจะใหญ่แต่อันเล็กๆ นี่ แกะมาก็มีการ์ดให้นะคะ เป็นเหมือนการ์ด certificate แหละ แบบว่าแบบของแท้ อุ้ย อ๋อ เป็นตัวเล็กๆ นี่ไงว่าแล้ว ทุกคน มันเป็นตัวกระปิ๋วหลิว น่ารักไหม ดู เป็นตัวจิ๋ว เทียบกับมือแพท ตัวจิ๋วหลิว เออ น่ารักมากแต่ขอดูก่อนว่าในนี้มีอะไรอีก อันนี้คืออ่าวิธีประกอบเวอร์โก้นะคะ เวอร์โก้จะประกอบยากนิดหน่อย แต่ก็ก็นิดหน่อยจริงอะเหมือนเขาก็แค่สอนเฉยๆว่าต้องประกอบยังไงนะคะ เพราะว่าชิ้นส่วนของดาบเขาอะดูถูกแยกออกมา เขาก็จะสอนว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวแกะให้ดู จริงๆแกะแค่นี้ก็ได้ปะ <laughs> เขาจะมีแบบแปะพลาสติกไว้อยู่ตรงนี้ แปะเขาเรียกว่าอะไรสกอตเทปเพื่อที่จะไม่ให้มันออกมา เราต้อง ทำไมถึงไม่ออก ไม่รู้ว่าจะยังมีขายอยู่ไหมนะ แพทก็ซื้อมานานแล้ว อย่างที่บอกแพทซื้อทุกอย่างมานานมาก นี่อันนี้ก็เป็นการ์ดนะคะ การ์ดอันนี้เขาแค่เออเป็นการ์ด verify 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 นะคะว่าสินค้าเนี้ยมาจาก merch ของ Riot Games ก็คือของแท้แน่นอน แล้วก็จะมีแบบรหัสข้างหลังนี้ด้วย เป็นรหัส verify นั่นเองว่าของแท้นะจ๊ะ ไม่ใช่ของปลอมนะ ดูเลนไหนก่อนคะ Top Jungle Mid Carry Support ดูอะไรก่อน อยากดูยูมิเหรอ ชอบยูมิมากสุดเหรอ น้องหยุ่มอีของเรา นี่ เดี๋ยวจะแกะออกมาจากพลาสติกให้ อุ้ยมันน่ารักมากเลยอะคือเป็นแชมป์ปี สองพันยี่สิบ แต่สินค้าถูกผลิตออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ น่ารักไหม หมุนให้ดู มันมีไหมนะในกล่อง มีหน้าตา มีแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะเห็นปะ น่ารัก ตัวปิวหลิว แกะเรียงเลยละกันอเฟเลออสใช่ไหมใช่แหละ เพราะมันดูถืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แต่เป็นอาเฟที่ไม่คุ้มนะคะ เพราะเราไม่เห็นน้องสาวเขานะคะ ก็จะเป็นเออ standee อุ้ยแพทว่าแพทเพิ่งเห็นทุกคน ตรงฐานอะตรงฐานแบบมองยากจัง ตรงฐานเขามีลายเซ็นของนักแข่งด้วยนะคะ อันนี้ยูมิมันไม่เห็นอะมันหนังสือมันใหญ่อะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเอามาส่องอะก็จะเห็นอ้อนี่ลืมให้ดู มีนี่ด้วยนะ ข้างใต้เขียนว่า EDG ด้วยล่ะ แล้วก็นี่อเฟลิออสครับ น่าจะเป็นคนที่เลือกใช่ค่ะ ก็คือนักแข่งที่เลือกว่าจะเอา skin นี้เป็น skin World เขาก็เลือกอเฟลิออสแต่ส่วนใหญ่เนี่ย skin World ก็จะเป็น skin ที่เขาเป็นคนชอบตัวละครนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวละครที่เอาไปแข่งใน World ด้วย คือถ้าเกิดไม่ได้แบบใช้ตัวนั้นแข่งใน World ก็จะก็จะไม่ให้เลือก นี่ detail น่ารักปุกปิก แล้วก็นี่เห็นเอ่อลายเซ็นอยู่ตรงนี้ เห็นปะนี่นี่แต่มันมีลายเซ็นด้วยนะเห็นปะที่มันขีดขีดเหมือนแบบเออเหมือนของเสียอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันคือลายเซ็นนะคะทุกคน ใช่ มีลายเซ็นนักแข่งให้ด้วย น่ารักอะเอามาวางรวมกันน่ารักมากเลย โซอี้ต่อเลยละกัน เคลีจะทำ skin รักนิวจีน แต่ Riot ไม่ให้ทำเพราะว่าไม่ได้เล่น ใช่ ต้องเป็นตัวที่เล่นเท่านั้น ถ้าไม่ได้เล่นตัวนั้นในการแข่ง World อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ขายนะ นี่โซอี้ครับ beauty blogger ท่านหนึ่ง หมุนแบบอัตโนมือ กลัวร่วงเหลือเกิน ฐานก็เล็กปิวริว นี่ แล้วก็มีลายเซ็น ชุบ มีลายเซ็นด้วย แก้มมันตุ้ยนุยมากเลยทุกคน แก้มแบบแก้มน่ารัก แล้วก็นี่ ตัวนี้น่าจะเท่มาก ทุกคนน่าจะชอบ น้องคือเกรฟที่แบบหน้าตาหล่อมาก หล่อเท่มาก ดูเออน้องหล่อมาก ดูรายละเอียดปืนคือดีนะทุกคน ถึงแม้ว่ากล้องมันจะไม่โฟกัสก็เหอะ detail คือแบบดี ใช่ แล้วก็มี ลายเซ็นด้วย หนูอยากให้มันมี ที วัน บ้างวะ อยากให้ ที วัน ทำอะไรแบบนี้ คือจริงๆแล้วอะที่แบบที่ อี ดี จี มันมีสินค้าแบบนี้ได้ เพราะว่า อี ดี จี มันคือทีมจีนใช่ไหม <laughs> มันคือทีมจีนมันก็เลยมีเว้ย คือแพทไม่เห็นทีมเกาหลีทำเหี้ยอะไรอย่างงี้เลย กูงงมาก
อันนี้เวอร์โก้ครับ อุ้ย เท่มาก นี่ น่ารักไป
ฉันมาตามหาเมียของฉัน กรุณาเอาเมียของฉันกลับคืนมาด้วย แต่น้องยังไม่มีดาบ ดาบมันต้องต่อไง อ๋อเขาให้ถอด ถอดก่อน ถอดแบบนี้ ไม่ได้หักนะ ให้ดูก่อนว่าไม่ได้หักนะ มันเสียบได้ ให้ถอดออกมาก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปในมือน้องอย่างนี้ ได้แล้ว <laughs> นี่ถือดาบแล้ว ดาบมันหมุนได้ด้วยนะ หมุนให้มันเท่ๆได้ เวียโก้ คิวเวอร์ ถ้าเราจะวางให้มันเข้าตำแหน่ง แต่แบบมันจะสวยไหม carry mid mid คือโซอี้ โซอี้ ป่า top แบบนี้ แล้วก็ยูมิ แป๊บนึงนะ อุปกรณ์เสริมในการถ่ายรูป ทุกคนลองมาดูนะ เอ๊ะ มันกางให้หรือเปล่า แต่มันสุดแค่นี้ว่ะ แป๊บนึงนะ แพทเอ่มทำ background ให้ใหม่ manual นะนะ พอได้ไหมคะ หรือว่าต้องมุมสูงกว่านี้วะ อันนี้มันดูมุมเสยแป๊บนึงนะ เออแพทเป็นคนหามุมกล้องได้แย่ขนาดนี้ทุกคน อะ เป็นแบบกล้อง manual แล้วกันนะคะ นี่ เอ้ย อันนี้เห็นชัดขึ้นปะเออ ชัดตาแตก เอ๊ะ โฟกัสหายไปไหน มันไปโฟกัสข้างหลังทำไมวะ หน้าชัดหลังเบลอเหรอ หน้าเบลอหลังชัด มันไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้อะใช่ แต่ประมาณนี้ เย่ ไปกลับที่เดิม ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่า ถ้าใครแบบอยากได้นะคะ ก็ลองติดต่อเพจไปดูนะ แต่ปัญหาของแพทคือตอนนี้แพทจะเก็บน้องไว้ไหนดีวะ <laughs> ไม่เก็บเอาไว้แล้วก็แบบ อืม เอาไว้ไหนดีวะ เหม่อลอย ฉันกำลังทำหน้าเหม่อลอย ให้เธออยู่อยู่ นั่นแหละค่ะ หมดแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะคะที่มาดู stream วันนี้นะคะ หวังว่าจะ happy มีความสุขกับการที่แพทเอ่อได้มาแกะของให้ทุกคน แล้วก็ใช่ค่ะ เหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อยมาก <laughs> ใช้แรงงานเยอะมาก ขอบคุณนะคะที่มาดู stream หวังว่าจะ happy กัน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะ